สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV ผมวันนี้มาอยู่กับนาคอสนะครับวันนี้จะเล่นเป็นนาคอสสาย damage ล้วนนะครับผม มาไม่ได้เจอกันนานนะครับช่วงนี้ผมกำลังยุ่งๆนะครับแต่ว่ากลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นนาคอสสาย Broken Spear แล้วก็ Soul Reaver นะผมเป็น meta ปัจจุบันนี่แหละไม่ได้แปลกใหม่ไปหรอกคือก่อนหน้านี้ผมเคยลองเล่นนาคอสสายที่แบบ ว่า แบบยังไงแบบขวานเซตเดิมอะสมัยก่อนที่แบบพวกนักแข่งเขาใช้กันนะครับ ซึ่งสมัยก่อนผมก็ใช้นะครับเซตขวานอะไรแบบนี้ เล่นยากมากนะครับปัจจุบันเป็น patch ที่ผมมองว่านาคอสเซตขวานเล่นโคตรยากเลยนะครับมันด้วย meta ที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ขวานโดน nerf เรื่องเกราะแล้วก็พลังชีวิตนะครับแล้วก็ โดนเรื่องของ Spear Longinus นะครับที่จากเมื่อก่อนเป็นหน่วยตอนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้การ burst carry เนี่ยยากมากนะครับเพราะฉะนั้นนาคอสที่ผมมองว่าดีที่สุดตอนนี้ คงจะเป็น Soul Reaver แหละครับ Soul Reaver ไม่ก็ถ้าบางตาเราเล่น safe หน่อยเราก็เปลี่ยนเป็น ว่า Spear ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ผมชอบ Broken มากกว่า มัน burst แรงนะครับแต่ว่ามันก็จะตายง่ายมากไปหน่อย คือ patch เนี้ยนาคอสจะตายง่ายมากนะครับ เพราะมันบาง แต่ว่าถ้ามันรอดได้แล้วมันมีจังหวะเล่นอะอย่างเช่นจังหวะเนี้ยมันจะแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าออกดูให้ดีนะครับเพราะบางทีนาคอสมันอาจจะยึกยักยึกยักอะไรเงี้ยปกติของมันนะครับ ประมาณนี้ครับ พอเราได้เปรียบเขาเราก็มาเวทเขาต่อนะครับเพื่อที่จะดึงความต้นได้เปรียบต้นเกมได้มากสุดนะครับผมรู้สึกว่าการที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมี damage แบบในป่าเพิ่มขึ้นทำให้เราตีเบาลงจากที่เราไปเวทป่าเขาเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคนก็ยังกล้าไปเวทอยู่นะครับ มันมีผลแหละในบางหน่วยนะครับในแข่งผมว่ามีผลแน่นอนแต่ว่าในลง rank อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยส่งผลมากเท่าไหร่นะครับ ยังมีคนกล้ามาเวทอยู่แบบเรื่อยๆนะครับคือเล่นพลาดนิดเดียวก็โดนเวทนะครับมันเป็นเรื่องปกติมากเลยสำหรับ คนที่แบบ rank สูงๆไปครับตั้งแต่50ดาวขึ้นไปนี่เป็นเรื่องปกติมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังฝึกเล่นอยู่โดนเวทก็ไม่ต้องไปหัวร้อนเพื่อนนะครับเราก็ต้องพยายามใจเย็นนะครับ ทุกวันนี้พี่ก็พยายามอยู่ครับ ยังไม่ค่อยได้แหละ แต่ก็พยายามไปได้อันนี้แล้วก็ ตีไป smite ให้ดีนะครับ ช่วงนี้ผม smite ไม่ค่อยโดนนะลาดมังกรไม่ค่อยได้นะครับ พอลาดไม่ค่อยได้แล้วมันเสียจังหวะนะครับ เสียเวลเสียอะไรเยอะครับ แล้วก็มาตีกลางต่อนะครับอันนี้ผมกดมากับน้อง2คนนะครับ จะได้ดูเล่นง่ายๆหน่อย แล้วก็ฝากร้านโรปิงแบนเนอร์ด้วยนะครับ พูดว่าโรปิงช็อปมานาน <laughs> เป็นร้านทำรับทำปกคลิปนะครับโปรไฟล์ปกอะไรก็ได้ครับลองทักมาคุยกันได้มีแบบอย่างผมก็ทำให้ดูได้นะครับ พอจะทำให้ได้อยู่ถ้ามีแบบก็จะคุยง่ายมากแต่ถ้าไม่มีแบบก็ลองพูดไกลๆมาเอาตัวอย่างที่แบบเราอยาก reference อะไรเงี้ยมาให้ดูก็ได้ครับ ไม่มีลูกค้าเลยเศร้ามากนะครับเก็บเศษเหลือนะครับอันนี้ เพื่อนทำให้หมดแล้วเราก็มาเก็บต่อนะครับฝากร้านด้วยนะครับ ช่วงนี้ร้อนเงิน ไม่รู้มีใครมาจ้างป่ะ โอ้ยเวเลเสี่ยวเหลือเกิน ไปครับถอยฟาร์มต่อ ยังแก้นิสัยแบบไอ้กดตรงนี้ไม่ค่อยหายนะ มันติดนะครับ อยู่ตรงกลางนี่ก็เก็บได้นะครับถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกให้เก็บนะครับ แต่ถ้าเล่นกับคนที่ไม่รู้จักแล้วไปเก็บนะครับ ดูที่เขาแล้วว่าเขาจะด่าหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ด่าก็รอดไปนะครับเสมอตัวถ้าเขาด่าก็เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นฮิวเขาเพราะตอนนี้ ของไอเทมรีมานามันค่อนข้างน้อยนะครับ โอ้ยกูรอดไหมนี่ไม่รอดนะครับล่วงเลยอย่างเงี้ย เอาอะไรมารอดนะเจอลุมขนาดนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะกลับมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบไม่ร้อน อันนี้ตัดใน Premiere Pro นะครับ มาพากย์เสียงทับอีกทีจริงๆคลิปนี้ต้องลงนานแล้วนะครับแต่ว่าพอดีเพิ่งจะมีเวลามาทำนะครับ อันนี้แล้วก็ดู map ดีๆนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะมา เข้าป่าเราก็ได้นะครับแบบมาดักบูดักอะไรเงี้ยผมเจอบ่อยมากเลยแบบฟาร์มอยู่แม่งมาดักบูอะไรเงี้ยโอ้โห หัวร้อนนะครับแต่ว่า นั่นแหละเข้าใจอะหัวร้อนอะหัวร้อนก็หัวร้อน พยายามหาเงินให้ได้ตลอดเวลานะครับนาคอสที่ดีคือนาคอสที่รวยนะครับแล้วก็ เราใช้ skill ของเราแบบในการ เคลื่อนไหวเพื่อที่จะเคลียร์ creep นะครับไม่รู้ว่าผมว่าเห็นมันก็ประมาณนี้ คือนาคอสในแข่งนาคอสอะไรอย่างงี้ผมเห็นแม่งตีแต่ creep อะ แล้วก็ไปตีคนต่อแล้วก็อะไรก็ว่าไปแยกดันนะครับประมาณนี้คุยกับป้อมคุยกับ creep นะครับแล้วก็ค่อยคุยกับคน ตัวเป็นประมาณนี้แหละ เก่งแยกดันนะครับในแข่งนี่แทบจะแบน เยอะมากนะครับไอไลเบิงใช่ไหม อยู่ SGP อ่ะนั่นแหละครับเล่นเก่งมากนะครับ เคยเจอเล่นอยู่เก่งเหลือเกินนะครับ ตอนแรกผมจะทำซีซั่นนี้ขึ้นกอแต่ก็ไม่ขึ้นสักทีนะครับ ขึ้นยากเลย ใครที่มีเทคนิคแนะนำขึ้นกออะไรนี้ก็ลองพิมพ์มาได้นะครับหรือมิตี้มาชวนก็ ทักมาได้นะครับ อยากขึ้นมาเลย โอ้เวเลส แรงเหลือเกินอย่าไปสู้มันเลยครับ ตัวมันเวอร์นะ โดนปรับมาก็จริงนะครับแต่ตัวมันก็ยังเวอร์อยู่ดีหมายถึงถ้าเราเข้าระยะมันนะ ถ้าไม่ได้แบบโดนเรื่องของแบบการปั่นอะไรเงี้ยการปั่นโหเวเลสยากมากนะครับ ปั่นยากมากเคยลองไปเล่นละทีนึง โอ้ยแรงเหลือเกิน แต่เวเลสค่าง่ายขึ้นเลยนะครับจากการที่เอาความเร็วเคลื่อนที่ออกเนาะ กลายเป็นตัวที่ฆ่าโคตรง่ายเลย ไม่ได้ยากที่คิดนะ ถ้าเราเข้ามันเป็นนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมีเทคนิคการฆ่าเวเลสให้ดูนะครับว่าเราควรจะทำไงนะครับเวลาเราปะทะกับเวเลสนะ เดี๋ยวรอดูกันจะมีช็อตหนึ่งอันนี้ตายอยู่นะครับ อยู่บนฟ้า เราก็มาตีต่อนะครับ ฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรไปเรื่อยนะครับ เราต้องการหาเงินให้ได้มากที่สุดนะทุกตัวในเกมนะฮาวีครับป่าหาเงินนะครับ หรือบางทีก็หาไม่ค่อยได้ครับผมโดนเวทบ่อย ช่วงนี้แม่งคนแม่งเป็นอะไรไม่รู้ชอบเวทป่า ป่าอยู่ยากนะครับช่วงนี้ อยู่ยากเหลือเกินใครที่เป็น main ป่าจะเข้าใจนะครับ โดนเวทบ่อยๆ เราก็มาทำบนต่อนะเพราะเพื่อนเราไม่ได้ทำนะ รับ wave รับอะไรไป แล้วก็มาตีป้อมนะครับ ป้อมกับ creep ว่า creep มันเกิดเรื่อยๆครับป้อมมันงอกครั้งเดียว อันนี้เป็นแนวคิดนะครับ ตีป้อมก่อนค่อยตี creep ก็ได้ ถ้าให้เลือกนะ เลือกตีป้อมก่อน ถ้าตรงกลางยังไงอะจังหวะนี้ ยังไงดีเพื่อน ดูไป ค่อยๆดูไปคือผมก็อยากอัดตอนที่แบบกำลังเล่นนะ จะได้ไม่ต้องมาพากย์ทับนะไม่เหนื่อย แต่ด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีนะครับ ทำให้อัดยากครับ นั่นแหละตายไหมล่ะนั่นแหละ ขี้หลัวครับ อ๋อลืมบอกไปตอนนี้แรง18 ดาวครับ ไม่ค่อยเยอะครับไม่เยอะเล่นเอาสนุกเฉยชิวๆ ผมรู้สึกผมเป็นเล็บขบอะ <laughs> จับนิ้วเท้านิ้วโป้ง นี่ครับวิธีการสู้เวเลสประมาณนี้แหละครับ พยายามหลบ skill มันให้ได้นะครับอย่าเข้าไปนัวเวเลสถ้าไม่จำเป็นนะครับ เราเป็นนาคอสเรามี skill ในการที่จะ เรียกได้ว่าเข้าไปปาดเขาในระยะที่เราปลอดภัยนะครับเราควรจะทำอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เข้าตัวไปแลกนะครับนี่คือเทคนิคในการที่พี่เวลาเจอเวเลสนะครับ ถ้าเจอเวเลสช้ำๆอะไรเงี้ยมันจะสู้เราได้นะครับแต่ว่าถ้าเราช้ำกว่าก็อยู่ที่เชิงนะครับ ว่าจะเอายังไง อยู่ที่จังหวะนั่นแหละครับ โอ้ยตายไหมแล้วนะตายอยู่แล้ว ไม่เหลือเลยเอาชีวิตนี้โอ้เรียบร้อยหมดครับอย่างงี้ เกิดจัดนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะยังไงนี่อันนี้ มูลาด มันก็แรงอยู่นะ แต่แรงสู้ผมไม่ได้ รวยแล้วอะไรมันก็รังสรรค์ได้นะครับ คนเงินหมื่น ใครจะไปสู้นะครับ รวยเกินไปไม่ไหว อ่ะยังไงสิจังหวะนี้ อันนี้เพื่อนดูดให้นะครับ เราก็รอดูยึกยักก่อนนะครับอย่าเข้าสุดนะถ้าเข้าสุดเราจะตายนะครับ อ่ะ ยังไงอันนี้ ถอยมาก่อนดีกว่าอันตรายเหลือเกิน เพื่อนเราตายนะสองคน งัดไม่ค่อยโดนนะครับฟอร์มตกอะช่วงนี้ ไม่มีอะไร แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับฟอร์มขึ้นลงๆถ้าใครรักษาฟอร์มไม่ได้นะครับจะดีมากเลยนักแข่งส่วนใหญ่ครับ เขาจะมีฟอร์มในการซ้อมทีม 100% นะครับแต่ว่าใช้จริงได้แค่ 70-80% นะครับ อีก 20% คือปัจจัยภายนอกนะครับซึ่งมีผลมากผมว่าเป็นทุกคนนะ ใครที่สามารถดึงฟอร์มให้ได้มากที่สุดนะครับเกิน 60-70% ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ต้องถึงขั้น 100% ก็ได้ เพราะ 100% มันยากนะครับ ไหนดูสิเนี่ยเราก็ยึกยักนะครับ อันนี้พอเพื่อนดูดไว้นะครับ อันนี้ผมควรตีต่อแต่ว่า CC หมดนะครับ เราก็รอตอนที่เขาใช้ skill เสร็จแล้วนะครับ เพราะเวเลสเขาไม่ได้มี skill ตลอดเนื่องนะครับ แบบ skill ต่อๆถ้าเขาไม่ได้แบบช่ำจริงๆแบบว่า skill ตี skill ตีอะไรเงี้ยเขาจะไม่มี skill ในการต่อเราเรื่อยๆนะครับ ก็รอดไปที่เราไม่เจอตัวช่ำถ้าเจอตัวช่ำคงจะยากกว่านี้นะครับ โดนปาดไปอย่างนี้ตายเพื่อน ขึ้นบ้านนะครับเตรียมขึ้นบ้านแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรครับชิวๆเลย ง่ายๆเลยการเดินเกมฉบับง่ายๆครับ ก็ผมก็จะพยายามอัดคลิปแบบแรงสูงๆมาให้ดูให้ได้นะครับ พยายามนะพยายามอยู่ พยายามไต่ขึ้นอยู่นะครับทุกวันนี้ ฟอร์มไม่ค่อยมั่นคงนะครับแต่ก็จะพยายามต่อไปนะครับไม่มีอะไรอยู่แล้วโอ้ยหายไปเลยเพื่อน หายไปกับสายฟ้าที่หายไป อ่ะชึกโอ้โหเวเลส เรากดแข่งแล้วนะครับ ไม่แข็งเลยมันเอาตายแน่ครับ เวนอมผึกหายเลย เวนอมยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนะครับฉะนั้นอันตรายมากในจุดนี้ เราก็มาทำ wave บนเลยนะครับ นาคอสจะให้ดีก็ทำ wave บ่อยๆนะครับ นี่แหละคือประสิทธิภาพของนาคอส มันค่าดีแล้วมันก็ทำ wave ดีนะครับ ถึงว่าในแข่งมันก็ meta ตลอดแหละในคอสอะ แต่แค่ว่าบางช่วงมันจะหายไปนะครับช่วงแบบช่วง 2-3 ซีซั่นที่แล้วไม่ใช่ดิปี2ปีปี2ปีมันเคยหายไปช่วงหนึ่งนะครับ จากการมาถึงของไอริ แล้วก็หลายๆตัวนะครับริปโป้เลยว่าไป นาคอสนี่หายไปในกลีบเมฆเลย ช่วงนั้นนี่เป็น Arena of Fighter นะครับ หยาบจัด fighter เต็มเซิร์ฟ ตายดิเพื่อนนี้ เรียบร้อย ใกล้จบคลิปแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เรามาตีบูนะครับเพื่อจะเด้งเลือดนะครับอันนี้ ผมมา rune มาเป็น Rage 10แล้วก็ Excalibur 10แล้วก็ Dragon Claw นะครับ จะเป็นคี16ดูดเลือด16แล้วก็เป็นจอกอ64หน่วยนะครับ rune นาคอสากลเลยหรือบางคนจะเล่นเป็น Spirit แล้วก็ Spirit 5 Excalibur 5ก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ Excalibur เลยก็ได้ครับแล้วแต่คุณแต่ว่ามันก็จะไม่มี การดูดเลือดนะครับมันก็จะเล่นยากหน่อย ก็ต้องออกไอ้ Bloodthirst มั้งหรือ Bloodthirst สักอย่างก็ได้ออกมาดูดเลือดนิดนึงนะครับไม่งั้นน้องๆจะเล่นยากนะครับนาคอส ไม่ได้มีดูดไอ Soul Reaver มันไม่ได้มีดูดเลือดเลยเนาะ คอออก อันนี้เราก็เตรียม smite ให้แม่นนะครับฝั่งตรงข้ามเข้ามาหมดแล้ว พยายามกดให้แม่นที่สุดนะครับ พอได้แล้วก็ เรียบร้อยครับเกมจบแล้ว ตีครับอย่างนี้ โฟกัส carry นะครับอันนี้ปึ๊บ carry อยู่นู้นใช่ไหม พยายามโฟกัสเอา carry นะครับ ปาดหายนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เหลือต่อเลยนะครับไม่ได้ยาก ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆ ก็คือพยายามเอาตัวที่เราล้วงง่ายที่สุดนะครับ ประมาณนี้เลย เอาหายเลยเพื่อนอย่างนี้ โอ้เอาละครับแล้วก็ฝากร้านโลปิงแบนเนอร์นะครับรับทำปกอยู่นะครับอันนี้ยังขายของจนวินาทีสุดท้ายเลย ผมนะครับ ฝากด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปผมเจอกัน